การผสมผสานที่ไม่สมส่วนระหว่างคนสูงวัยและคนหนุ่มสาวกำลังเปลี่ยนแปลงทุกแง่มุมของชีวิตที่ญี่ปุ่นครับ ข่าวเกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุถูกรายงานในช่วงค่ำเป็นประจำเช่นเดียวกับข่าวของสภาพอากาศ คิวเผาศพต้องรอนานหลายสัปดาห์และ ‘บ้านร้าง’ เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปตั้งแต่ในเมืองใหญ่ไปจนถึงในชนบท แม้แต่ในเรือนจำสัดส่วนของผู้ต้องขังที่เป็นผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและส่วนใหญ่เป็นการตั้งใจทำผิดเพื่อหลีกหนีจากความโดดเดี่ยวหรือว่าความยากลำบากที่ต้องเผชิญจากโลกภายนอก รายการ KEY MESSAGES ชวนสำรวจอีกแง่มุมหนึ่งของสังคมผู้สูงอายุในญี่ปุ่นครับว่าหากไม่ใช่ในแง่ของปัญหาแรงงานหรือว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในโลกทุนนิยมนั้นสังคมผู้สูงอายุส่งผลกระทบอย่างไรต่อผู้คนที่เกี่ยวข้องบ้าง เป็นที่ทราบกันดีครับว่าญี่ปุ่นกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่การเป็นดินแดนแห่งปู่ย่าตายายจากอัตราเด็กเกิดใหม่ที่มีแค่ 800,000 คนต่อปีลดต่ำหนักที่สุดนับตั้งแต่เคยมีการบันทึกมา สวนทางกับประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนขึ้นแท่นเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากโมนาโก โดยจากข้อมูลของกระทรวงกิจการภายในประเทศและการสื่อสารของญี่ปุ่นพบนะครับว่าในปี 2021 จำนวนผู้สูงอายุที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไปเพิ่มขึ้นเป็น 19.3 ล้านคนและอายุ 65 ปีขึ้นไปเพิ่มขึ้นเป็น 36.2 ล้านคนอีกทั้งในปัจจุบันยังมีผู้สูงอายุที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปมากถึง 90,526 คนและยังคงครองสถิติเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่ 52 แล้วครับ สังคมผู้สูงอายุทุกแห่งล้วนต้องเผชิญกับความท้าทายที่แตกต่างกันไปครับแต่ในญี่ปุ่นพวกเขากำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คืออาชญากรรมผู้สูงอายุ การร้องเรียนและจับกุมผู้ที่มีอายุมากกว่า 65 ปีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับเมื่อปี 1997 คนกลุ่มนี้มีสัดส่วนเพียงแค่ 1 ใน 20 ของการกระทำผิดแต่ 20 ปีต่อมาตัวเลขนี้ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1 ใน 5 และส่วนใหญ่มักเป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิง ตามข้อมูลปี 2018 พบนะครับว่าผู้ต้องขังหญิงเกือบ 1 ใน 5 เป็นผู้สูงอายุและพวกเขาส่วนใหญ่ถูกจำคุกในความผิดเล็กๆน้อยๆโดย 9 ใน 10 ถูกตัดสินจำคุกในข้อหาขโมยของในร้านค้า ในปีเดียวกันชิโฮฟุคาดะช่างภาพข่าวญี่ปุ่นได้เผยแพร่ภาพถ่ายชุดหนึ่งลงบนสำนักข่าวบลูมเบิร์กเพื่อนำเสนอเรื่องราวของนักโทษหญิงชราผู้ซึ่งคุกคือหนทางที่ดีที่สุดที่จะหลีกหนีจากความโดดเดี่ยว ฟุคาดะบอกนะครับว่าเธออยากให้ผู้คนนึกถึงว่าพวกเขาพูดคุยกับคุณย่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ และพวกเขาได้ฟังเรื่องราวของเธอบ้างไหมและต้องการให้ผู้คนสนใจความเหงาที่ญาติของเขาอาจจะต้องเผชิญมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อปี 2017 รัฐบาลโตเกียวพบว่าผู้สูงอายุมากกว่าครึ่งที่ถูกจับได้ว่าขโมยของในร้านค้าอาศัยอยู่คนเดียวและ 40% ไม่มีครอบครัวหรือว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกับญาติคนเหล่านี้มักจะพูดว่าพวกเขาไม่มีใครให้ขอความช่วยเหลือเมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ และแม้แต่จะมีบ้านมีครอบครัว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขารู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้าน ผู้สูงอายุบางคนจึงพบว่าพวกเขาสามารถได้รับการดูแลและรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเมื่อถูกคุมขังอยู่ในคุก นักโทษหญิงชาราคนหนึ่งเปิดเผยเรื่องราวของเธอกับฟุคดะนะครับว่าเธออายุ 80 ปี มีสามี ลูกชาย 2 คน และหลานอีก 6 คน เธอทำผิดข้อหาขโมยหนังสือ โคโรเกะ พัดลมมือถือ และนี่ถือเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่เธอทำผิด รวมแล้วจำคุกมา 3 ปี 2 เดือน เธอบอกว่าตอนอยู่ข้างนอก เธออยู่คนเดียวทุกวันและรู้สึกเหงามาก สามีเธอให้เงินใช้เยอะ จนคนมักจะพูดเสมอว่าเธอโชคดีแค่ไหน แต่เงินไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ มันไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขเลย ครั้งแรกที่เธอขโมยของในร้านค้าคือเมื่อ 13 ปีก่อน เธอเข้าไปในร้านหนังสือในเมือง และขโมยนิยายปกอ่อนมาเล่มหนึ่ง เธอถูกจับได้และพาตัวไปโรงพัก ตำรวจที่สอบสวนเธอใจดีมาก เขาฟังทุกอย่างที่เธออยากจะพูด ซึ่งทำให้เธอรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอถูกรับฟัง เธอยังบอกด้วยว่าสนุกกับงานในโรงงานของเรือนจำ บางวันที่ได้รับคำชมว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพ หรือละเอียดละออยังไง เธอก็เข้าใจถึงความสุขในการทำงาน และเสียใจที่ตัวเองไม่เคยทำงานมาก่อน เธอปิดท้ายว่าตัวเองสนุกกับชีวิตในคุกมากขึ้น อยู่ที่นี่เธอรู้สึกไม่เหงาเลย เพราะว่ามีคนรายล้อมเธออยู่เสมอ ตอนพ้นโทษครั้งที่2ออกไป เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่กลับเข้าไปอีก แต่พอออกไปอยู่ข้างนอกก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงชีวิตในนี้ นักโทษหญิงชารานิรนามอีกคนหนึ่งให้สัมภาษณ์เช่นกันว่า เธอขโมยของทั้งๆที่มีเงินอยู่ในกระเป๋า เธอแค่คิดถึงชีวิตตัวเองและไม่อยากกลับบ้าน แต่ก็ไม่มีที่จะไป คุกจึงเป็นทางเลือกเดียว ไม่เพียงแค่ความเหงาหรือว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเท่านั้น ที่ทำให้ผู้สูงอายุในสังคมที่ขึ้นชื่อว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด จงใจก่อความผิดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ตัวเองได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำแต่ปัญหาเรื่องค่าครองชีพก็เป็นสาเหตุที่สำคัญครับ นักโทษชายคนหนึ่งที่วันนี้เขาน่าจะอายุ 73 ปีแล้วเคยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว BBC ว่าเขาจงใจทำผิดกฎหมายเพราะหลังเกษียณออกมาเงินบำนาญที่ได้ไม่พอใช้เขาต้องการที่อยู่อาศัยฟรีแม้ว่าจะอยู่หลังลูกกรงก็ตามดังนั้นเขาจึงขี่จักรยานไปที่โรงพักและบอกตำรวจว่าดูสิผมขโมยนี่มา แผนนี้ได้ผลการลักขโมยเล็กน้อยในญี่ปุ่นเป็นเรื่องจริงจังและก็เพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับโทษจำคุก1ปี หลังจากที่พ้นโทษเขาหาทางกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่ด้วยการไปที่สวนสาธารณะชูมีดขึ้นมาเพื่อขู่ผู้หญิง2คนที่อยู่แถวนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอันตรายใดๆแค่หวังว่าหนึ่งในนั้นจะโทรแจ้งตำรวจและคนหนึ่งก็ทำเขายังบอกอีกว่าจริงๆไม่ได้ชอบชีวิตในคุกแต่เพราะเขาได้อยู่ที่นี่ฟรีและเมื่อออกไปเขาก็มีเงินเก็บเพราะว่าเงินบำนาญยังคงจ่ายให้เขาทุกเดือนนักประชากรศาสตร์จาก Custom Product Research Group ชี้ให้เห็นครับว่าเงินบำนาญที่รัฐจ่ายให้นั้นยากมากที่ผู้สูงอายุจะใช้ชีวิตอยู่ได้ แค่คำนวณเฉพาะค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร และค่ารักษาพยาบาล ผู้สูงอายุจะต้องเป็นหนี้ถ้าพวกเขาไม่มีรายได้อื่นๆ นอกจากเงินบำนาญของรัฐ ซึ่งยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ยังมีค่าฮีตเตอร์ และก็เสื้อผ้าอีกด้วย ตามข้อมูลเมื่อปี 2022 นะครับ ผู้สูงอายุในญี่ปุ่นจะได้รับเงินบำนาญจากรัฐ 781,700 เยน หรือว่าประมาณ 190,000 บาทต่อปีเท่านั้น ทั้งที่ค่าครองชีพที่เหมาะสมต่อการอยู่คนเดียว ควรจะมีประมาณ 155,000 เยน หรือประมาณ 37,000 บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการเป็นภาระของลูกหลาน และรู้สึกว่าหากพวกเขาไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยเงินบำนาญของรัฐ จึงรู้สึกว่าวิธีเดียวที่จะไม่เป็นภาระคือการที่พาตัวเองเข้าไปในคุก เพราะว่าคุกเป็นเครื่องการันตีว่าพวกเขาจะมีอาหาร 3 มื้อต่อวัน และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร ผู้สูงอายุจึงมีแนวโน้มมากกว่าคนหนุ่มสาวที่จะทำความผิดซ้ำ โดยในปี 2016 ผู้ที่มีอายุมากกว่า 65 ปี มากกว่า 2,500 คนที่ถูกตัดสินจำคุก 1 ใน 3 เคยต้องโทษมาแล้วมากกว่า 5 ครั้ง ตามระเบียบข้อบังคับ ผู้ต้องขังในเรือนจำต้องชดใช้ความผิดด้วยการทำงานต่างๆ ห้ามมีการพูดคุยในระหว่างวัน และอนุญาตให้ทำกิจกรรมสันทนาการ เช่นอ่านหนังสือตามเวลาที่กำหนดเท่านั้น แต่จำนวนผู้ต้องขังสูงอายุที่เพิ่มขึ้นได้ผลักดันให้ภายในเรือนจำมีความเห็นอกเห็นใจผู้สูงอายุมากขึ้น เรือนจำหลายแห่งได้ติดตั้งราวจับ บางแห่งเสิร์ฟอาหารบดสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเคี้ยว และลดภาระงานบางอย่างลงสำหรับผู้ต้องขังสูงอายุ รวมถึงมีการนำนักสังคมสงเคราะห์และพนักงานมาเสริมการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เมื่อปี 2015 งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ต้องขังสูงอายุสูงถึง 6,000 ล้านเยน หรือว่าเพิ่มขึ้น 80% จากเมื่อทศวรรษก่อน ส่วนหนึ่งของงบประมาณหมดไปกับการจ้างพนักงานมาช่วยผู้สูงอายุในการอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำในช่วงกลางวัน และกลางคืนผู้คุมเรือนจำจะทำหน้าที่นี้แทน บางครั้งเจ้าหน้าที่ทัณฑสถานจึงดูเหมือนกับว่าเป็นผู้ดูแลบ้านพักคนชราไปแล้ว ผู้คุมเรือนจำโทชิกิที่อยู่ทางเหนือของกรุงโตเกียวบอกนะครับว่าตอนนี้หน้าที่ของเธอคือคอยจัดการกับความสกปรกเลอะเทอะจากการที่ผู้ต้องขังสูงอายุไม่สามารถกลั้นปัสสาวะและอุจจาระได้ และเมื่อเจองานแบบนี้มากกว่า1 ใน 3 ของเจ้าหน้าที่ทัณฑสถานหญิงมักลาออกจากงานภายในเวลาแค่ 3 ปี ขณะเดียวกันที่เรือนจำคาซามัตสึด้วยจำนวนผู้ต้องขังสูงอายุที่เพิ่มขึ้น เรือนจำจึงประสบปัญหาในการสรรหาผู้ดูแลให้เพียงพอ พวกเขาจึงหาทางบรรเทาปัญหาโดยการให้ผู้ต้องขังที่มีสุขภาพแข็งแรงเข้ารับการฝึกอบรมด้านการดูแลรักษาพยาบาลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนผู้ต้องขังสูงอายุ ทั้งยังมีรายงานด้วยว่าเรือนจำบางแห่งได้ขอให้ผู้ต้องขังที่มีอายุน้อยกว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ผู้ต้องขังสูงอายุด้วย ผู้คุมเรือนจำคาซามัตสึกล่าวด้วยว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเรือนจำที่จะจัดการกับผู้ต้องขังที่ต้องนั่งวีลแชร์จำนวนมาก ทางเรือนจำจึงต้องพึ่งพาผู้ต้องขังที่มีสุขภาพดีและให้เจ้าหน้าที่ทัณฑสถานทำงานหนักเท่าที่จะทำได้ ทั้งนี้ญี่ปุ่นกำลังมีการเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาซึ่งถือเป็นการแก้ครั้งแรกนับตั้งแต่มีการผ่านกฎหมายเมื่อปี 1907 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการปฏิบัติอย่างเอื้ออารีมากขึ้น เปลี่ยนจากการลงโทษมาสู่การฟื้นฟู นักโทษจึงจะไม่ถูกบังคับใช้แรงงานเหมือนเมื่อก่อน แต่เรือนจำจะเสนอให้พวกเขาเข้าโปรแกรมบำบัดฟื้นฟูผู้กระทำความผิดก่อนกลับคืนสู่สังคม โดยคาดว่าจะช่วยป้องกันการกระทำผิดซ้ำ แต่ผู้เชี่ยวชาญกังวลครับว่าผู้ต้องขังอาจไม่เข้าใจจุดประสงค์ของโปรแกรมนี้ และการบังคับให้พวกเขาเข้าร่วมโดยไม่เต็มใจอาจจะเป็นปัญหาได้ ที่สำคัญก็คือรัฐบาลหลีกเลี่ยงการปฏิรูปสิ่งที่ลึกกว่านั้น เช่นการพิจารณาผ่อนปรนแนวทางการลงโทษในลักษณะการจำกัดการคุมขังผู้สูงอายุ หรือพิจารณาเสนอการนิรโทษกรรมแก่ผู้ต้องขังที่มีอายุมาก เพราะว่าอาชญากรรมส่วนใหญ่ที่ก่อโดยผู้สูงอายุมักเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ แต่การประพฤติผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าสามารถทำให้พวกเขาถูกตัดสินจำคุกหลายปีได้ ถัดจากความแก่ชรา ปลายทางถัดไปที่มนุษย์ต้องพบเจอก็คือความตายครับ ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการ ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นมีผู้เสียชีวิตกว่า 1.56 ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกสถิติครั้งแรกเมื่อปี 1899 และคาดว่าจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นติดต่อกันเช่นนี้ จนกระทั่งปี 2040 จะมีผู้เสียชีวิตปีละ 1.67 ล้านคน ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่จะมีแต่เพิ่มขึ้นกำลังทำให้ผู้คนในหน่วยงานท้องถิ่นต้องปรับตัวเพื่อหาทางจัดการกับศพที่มากขึ้น โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่น การเผาศพครอบครัวผู้เสียชีวิตอาจจะต้องรอนานเกือบ 2 สัปดาห์ ท่ามกลางหลายครอบครัวที่ต้องรับมือกับความล่าช้าของคิวเผาศพ หญิงวัย 40 ปีจากจังหวัดคานางาวะที่สูญเสียคุณยายวัย 94 ปีไป และมาช่วยจัดการศพแทนพ่อแม่ของเธอที่อายุมากแล้ว พยายามจะจัดงานศพแบบเรียบง่ายที่สุดโดยการให้คนไปไหว้ศพที่เมรุเลย แต่เธอกลับได้รับแจ้งว่าต้องรอคิวนานถึง 11 วัน และระหว่างที่รอก็จำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าเก็บรักษาศพที่ห้องเย็นวันละ 13,000 เยน เธอจึงหาเมรุอื่นในเมืองใกล้เคียงที่สามารถเผาศพได้เร็วกว่า แต่ก็มีค่าเคลื่อนย้ายศพอีก ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดถือเป็นภาระหนักเกินไปสำหรับพ่อแม่ของเธอที่มีแค่เงินบำนาญเลี้ยงชีพเท่านั้น ปัญหาเดียวกันเกิดขึ้นในเมืองโยโกฮาม่าปีที่แล้วครับ เทศบาล 4 แห่งเผาศพไปกว่า 34,000 ศพ โดยเฉลี่ยต้องใช้เวลารอประมาณ 5-6 วัน พวกเขาพยายามโน้มน้าวให้ผู้คนจองคิวเผาศพในวันที่เชื่อกันว่าจะโชคร้ายแทน ตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นจะหลีกเลี่ยงการเผาศพในวันโทโมบิกิ หรือว่าวันมงคลที่เหมาะแก่การชวนญาติมิตรเพื่อนฝูงมาร่วมงาน แต่ด้วยความที่ในแต่ละเดือนมีวันโทโมบิกิ 4-6 วัน ตอนนี้ถ้าได้คิวเผาศพเป็นวันดังกล่าว ก็มีหลายคนจำเป็นหรือว่าอาจจะจำใจต้องยอมเหมือนกันครับ นอกจากนี้โยโกฮาม่ายังกำลังวางแผนจะปรับปรุงหรือว่าก่อสร้างเมรุเผาศพใหม่เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการแต่ว่าการดำเนินงานต้องประสบกับความล่าช้าเพราะว่ามีปัญหาในการขอใช้ที่ดินและชุมชนโดยรอบรู้สึกไม่สบายใจที่จะยอมให้มีสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคนเสียชีวิตมาอยู่ในชุมชน หลังเผาศพเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปตามพิธีดั้งเดิมคือการนำอัฐิไปฝังในสุสานแต่พื้นที่ว่างในสุสานกำลังร่อยหรอลงแต่ถ้าเป็นสุสานในเมืองหรือว่าชานเมืองก็มีราคาสูงตั้งแต่3ล้านเยนไปจนถึง8ล้านเยนเลยทีเดียวยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมอีก การตายในญี่ปุ่นจึงมีราคาแพงเกินกว่าที่บางครอบครัวจะจ่ายไหวครับ และเป็นผลให้พิธีกรรมเกี่ยวข้องกับความตายในญี่ปุ่นค่อยๆเปลี่ยนไปหลายคนหันไปใช้บริการฝังอัฐิไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าปล่อยอัฐิไปกับลูกโป่งที่มีราคาถูกกว่าแทน ปัจจุบันแทบทุกพื้นที่ทั่วประเทศญี่ปุ่นมักจะมีบ้านเก่าทรุดโทรมที่ไม่ค่อยมีคนอาศัยอยู่จนกลายเป็นบ้านร้างอยู่เต็มไปหมดครับซึ่งตามข้อมูลทางการชี้ว่ามีบ้านร้างประมาณ 8.5 ล้านหลังแต่คาดว่าตัวเลขที่แท้จริงอาจจะมีกว่า 11 ล้านหลังเลยทีเดียวครับ และสถาบันวิจัยโนมุระยังคาดการณ์ว่าบ้านร้างในญี่ปุ่นอาจพุ่งเกิน 30% หรือประมาณ 22 ล้านหลังภายในปี 2033 การมีบ้านร้างอยู่ย่อมสร้างปัญหาและความกังวลใจให้กับผู้อาศัยอยู่ข้างเคียงครับ สภาพบ้านที่ทรุดโทรมผุพังรอบบ้านรกรุงรังจนกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆอาจเป็นอันตรายต่อคนในชุมชนได้ อีกทั้งยังทำให้ภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบไม่น่าอยู่ด้วยแต่ไม่ใช่แค่บ้านร้างเท่านั้นที่เป็นปัญหาเพราะมีห้องพักในอาคารที่กลายเป็นห้องร้างอยู่เยอะเหมือนกันครับห้องร้างถูกทิ้งไว้เมื่อผู้คนอาศัยเดิมเสียชีวิตไปโดยมีข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วน และไม่ปรากฏลูกหลานหรือว่าญาติมาจัดการกับสิ่งของเหล่านี้ ทางด้านผู้จัดการอาคารก็ไม่สามารถถือสิทธิ์เข้าไปเคลียร์ห้องให้ว่างได้แม้มีคนรอคิวอยากจะเข้าพักอยู่อีกจำนวนมากไม่ว่าจะบ้านร้างหรือว่าห้องร้างกฎหมายกำหนดให้ทายาทผู้รับมรดกเป็นผู้มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตแต่ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตไปบางคนไม่ได้ระบุผู้ได้รับมรดกไว้หรือบางครั้งบรรดาลูกหลานก็โยกย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วจึงไม่ทราบข่าวคราวหน่วยงานท้องถิ่นจึงต้องใช้เวลาในการตามหาญาติคนถัดไปและบ่อยครั้งก็พบว่าผู้เสียชีวิตไม่มีญาติที่ไหนเลยเพราะว่าผู้สูงอายุมีแนวโน้มจะอยู่อาศัยเพียงลำพังมากขึ้นโดยจากปี 1980 ถึง 2015 จำนวนผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามลำพังเพิ่มขึ้นมากกว่า 6 เท่าหรือว่าเกือบ 6 ล้านคนเลยทีเดียว ทนายความที่เชี่ยวชาญด้านมรดกอธิบายว่าในทางกฎหมายเมื่อมีผู้เสียชีวิตและไม่มีพินัยกรรมญาติห่างๆอย่างหลานก็ถือเป็นทายาทได้แต่เมื่อไม่มีทายาทและไม่มีการเตรียมพินัยกรรมอะไรศาลครอบครัวสามารถแต่งตั้งผู้ดูแลมรดกเพื่อจัดการทรัพย์สินได้หากผู้มีส่วนได้เสียร้องขอจากนั้นผู้ดูแลระบบคนนี้ก็จะชำระภาษีค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่ผู้เสียชีวิตค้างชำระและตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีทายาทก่อนที่จะโอนทรัพย์สินที่เหลืออยู่ให้กับรัฐบาล โดยในปี 2021 รัฐบาลได้รับเงินกว่า 64,700 ล้านเยนจากทรัพย์สินของบุคคลที่เสียชีวิตและไม่มีทายาทหรือว่าเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าจากเมื่อ 10 ปีก่อน อย่างไรก็ตามครับ ในกรณีบ้านร้าง คนจำนวนไม่น้อยก็หลีกเลี่ยงที่จะรับมรดก เพราะไม่อยากจ่ายภาษีหรือว่าค่าบำรุงรักษา และถ้าจะทุบทิ้งให้เหลือแต่ที่ดินก็ไม่คุ้มค่า หลายคนเลือกที่จะปล่อยบ้านร้างทิ้งไว้ และให้รัฐบาลมารับช่วงต่อแทน ที่ผ่านมารัฐบาลญี่ปุ่นพยายามอย่างแข็งขัน เพื่อจูงใจให้ประชาชน หันมาจับจองบ้านร้าง ไม่ว่าจะเป็นการขายบ้านให้ในราคาถูกแสนถูก หรือให้เงินสนับสนุนในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน แม้กระทั่งแจกบ้านฟรีไปเลยก็มีกันนะครับ ซึ่งก็ดูจะได้ผลดีไม่น้อย แต่จำนวนประชากรที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับญี่ปุ่นยังรับแรงงานต่างชาติในระดับต่ำ การแก้ปัญหาบ้านร้างจึงยังคงเป็นความท้าทายที่ทางการญี่ปุ่นจะต้องหาทางออกไปอีกนานครับ จากปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่างสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสังคมผู้สูงอายุส่งผลกระทบต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่มากกว่าที่เราคิด และก่อให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาว่า เราเตรียมความพร้อมไว้อย่างรอบด้านแล้วหรือยังเพราะนี่คืออนาคตอันใกล้ที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นในอีกหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ